สวัสดีครับ มาวันนี้ เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้นะครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มแก้กรรม แต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกในการอ่านหนังสือ วันนี้เลยครับผม
ที่ถูกกำหนดสมาธิมาทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำ
ไปหา วิทยุ พุทธวจนะ เป็นการบรรยายถ่ายทอด โดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองอย่าง ก็ให้เปิดไปที่ Facebook YouTube Google พิมพ์คำว่าพุทธวจนะ กัลยาณมิตรก็จะได้ฟังธรรมะ จากพุทธพระโอษฐ์แท้ๆ โดยที่ไม่มีสาวกแต่งขึ้น สาวกภาษิต สาวกอธิบายเพิ่มเติม เป็นธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์แท้ๆนะครับผม หมวดธรรมวันนี้ที่เราจะอ่าน กรรมที่ทำให้ได้รับผล เป็นความไม่ตกต่ำ ภิกษุทั้งหลาย แต่ชาติที่แล้วมา แต่อดีต ตถาคตได้เคยเจริญเมตตาภาวนามาตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ตลอดเจ็ดสังวัตตกัปและวิวัตตกัป ในระหว่างกาลอันเป็นสังวัตตกัปนั้นเราได้บังเกิดใน อาภัสสรพรหม ในระหว่างกาลอันเป็นวิวัตตกัปนั้น เราได้ อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ในกัปนั้นเราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เราได้เคยเป็นสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดา นับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็น ราชาจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่ เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบูรณ์ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ นับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นราชาตามธรรมดาด้วย ภิกษุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่าผลวิบาก แห่งกรรมอะไรของเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ ในครั้งครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลาย ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่าผลวิบากกรรมแห่ง แห่งกรรมสามอย่างนี้แหละที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ วิบากกรรมสามอย่างในครั้งนั้นคือ ผลวิบากกรรมแห่งทานวงเล็บการให้หนึ่ง ผลวิบากกรรมแห่งธรรมะวงเล็บการบีบบังคับใจหนึ่ง ผลวิบากกรรมแห่งสัญญมะ วงเล็บการสำรวมระวังหนึ่งดังนี้ พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม